โอ้ คันได้ไปแล้วสงสัยสิยาวอยู่เด้อนี่ ผมว่า พุ้นน่ะ ไปเองเลย คันได้ไปเป็นแล้วยาวอาลาดเลย ซุมหนึ่ง พุ้นซุมหนึ่งเล่นน้ำเซยอยู่ ฝนตกรินๆ อยู่ครับ รินหน่อยหนึ่งอยู่ โอ้ เป็นธรรมชาติของมันน่ะ พุ้น หาอะไรกินขี้ไก่เดือนหยังแล้วแต่มัน พุ้นน่ะ มันแล่นครับ บ่ได้ไล่มันเด้ แค่เบิ่งว่ามันสิไปไสซื่อ ปล่อยให้ธรรมชาติสร้างมันเอา ลองเบิ่งดูครับ ว่า โอ้ ของแท้อยู่ดอก เลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงไก่อยู่ดอก แค่เบิ่งมันซื่อๆ ปล่อยมันไปเอง ไก่เลี้ยงยาก ไก่หนาวแน่มีแต่ตาย แต่เป็ดนี่บ่ตายเด้ เป็ด พุ้นน่ะ ย้านแต่อันบ่ให้มันลงน้ำ แต่ว่ามันมาเองเด้นี่ครับ มันมาเองเด้ มันมาหาเล่นน้ำเอง แล่นเอง มันปล่อยไปตามธรรมชาติของมันนี่ครับ แล้วแต่มันต้องการ ทำ บ่ตายครับ บ่ตาย เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตาย มันหิวมันก็สิแล่นขึ้นไปพุ้นดอก คิดว่า มันแล่นหาของมันเอง ไปของมันเอง แข็งแรง แข็งแรง ออกกำลังกาย พวน พวนน่ะ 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 ปล่อยมันไปตามธรรมชาติแหละครับ ผมคิดว่านะ สัตว์เล่นน้ำมันก็เล่นน้ำ มันยังค่ำของมันแหละ ธรรมชาติสร้างมันขึ้นมาคู่กับน้ำ คันมันบ่ได้เล่นนี่ติ มันนั่น ปล่อยมันขังไว้ มันสิขาอ่อนตาย ปล่อยมันโลด มันอยากไปไสก็ปล่อยมันไป ความคิดผมดอกหวา ความคิดผมน่ะ มันบ่ให้มันลงน้ำ มันก็ลงไปของมันเอง พุ้นนะครับ พุ้น แล่นของมันเอง